แอบถ่ายท่านผู้ชมดูกันไหนไหนอะไรไหนไหนไหนอะไรอะไรท่านผู้ชมเห็นอะไรแล้วขยับขยับท่านผู้ชมเฮ้เฮ้หัวหัวโผล่ท่านผู้ชมเฮ้ยปดแล้วโอ้โหมันเลอะเลยท่านผู้ชมอุ้ยพ่นพิษด้วยโอ้โหปุ๊ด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 เลย
วันนี้มาตั้งกล้องจั่นนะผมเนี่ยเนี่ยจั่นอยู่ฝั่งนี้ครับผมนี่นี่ เป็นไงท่านผู้ชมเนี่ยอ่านี่เลยนี่เลย ตัวเนี้ยหลังเนี่ยผมว่ามันเข้าหลังเนี่ยเข้าประจำนะเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูด้วยกัน <laughs> ว่ามันจะเข้าแล้วมันจะเป็นยังไง มุมกล้องอาจจะไม่ฟ้างนะเพราะอยู่ค่อนข้างใกล้ผมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในกล้องด้วยกันว่ามันจะโอเคแค่ไหนผมตอนช่วงที่ปลามันเข้านะผมไปฮะ
มาแล้วท่านผู้ชมเรามาดูจั่นกันบ้างที่นี่เรามาดูว่าตัวอะไรมันเข้าจั่นครับผมนี่ฮะเราสังเกตดูเลยมันเริ่มขยับแล้วนะท่านผู้ชมนี่ครับนี่ครับเอาเอาเอาตัวอะไรท่านผู้ชมตัวอะไรอยู่ใต้น้ำท่านผู้ชมเอาเอาอยู่ไหนอยู่ไหนท่านผู้ชมลองดูดิเออเอออะไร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 ท่านผู้ชมเนื้อเนื้อน่ะน่ะโผล่หัวท่านผู้ชมอุ้ยหัวเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชมอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยมุดเข้าไปแล้วท่านผู้ชมมุดไปแล้วมุดไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ใต้ไม้ท่านผู้ชมเอาเอาเอาไปไหนไปไหนไปไหนเอ๊ะเราลองลุ้นเลยท่านผู้ชมมันจะเข้าจั่นไหมท่านผู้ชม <laughs> เอาเอาเอาตัวแรกผมนี่ฮะสำหรับไอ้นี้ผมแอบถ่ายท่านผู้ชมดูกันไหนไหนอะไรไหนไหนไหนอะไรอะไรท่านผู้ชมเห็นอะไรแล้วขยับขยับท่านผู้ชมเฮ้เฮ้หัวหัวโผล่ท่านผู้ชมเฮ้ยปดแล้วโอ้โหมันเลอะเลยท่านผู้ชมอุ้ยพ่นพิษด้วยโอ้โหปุ๊ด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 เลย <laughs> นั่นแน่ ไหนเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเฮ้ยท่านผู้ชมหัวเหลืองๆท่านผู้ชมอะไรเนี่ยหัวหัวเหลืองหัวแหลมด้วยท่านผู้ชมโอ้ยไงเป็นไงโอ้ซบมาแล้วมาซบจันช่างสายล่าเอาเอาเป็นไงเฮ้ยมันเข้าท่านผู้ชมเอาเข้าไปแล้วอุ้ยปุ๊ดเข้าไปแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเสร็จแล้วนะเข้าไปก็เรียบแล้วนะเรียบไหมเรียบไหมท่านผู้ชมกรุบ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  <laughs> เสร็จ โอ้ใส่เครื่องท่านผู้ชม <laughs> เอาลองไปดูด้วยกันท่านผู้ชมมันคือตัวอะไรท่านผู้ชมเนี่ยเห็นแต่หัวหัวมันเลอะเลยท่านผู้ชมเอาไปดูด้วยกัน
ดูกันเลยว่ามันตัวอะไรท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> สำหรับจัดวันนี้ผมเนี่ยโอ้ลั่นฝาท่านลั่นนะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันได้ผมไปลองดูเลยเนี่ยฮะเฮ้หลังนี้เหรอหลังนี้เหรอไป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 ลองดูโหชันดิกเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวขอแป๊บนึงโอ้ทำไมเนี่ย <laughs> ฮะลองดูสิ ฮึบอืมนี่นี่ เอ๊ตัวอะไรนะอยากรู้อยากรู้ท่านผู้ชม <laughs> ไหนไหนไหนอะไรมันเข้าไป ลองดูสิฮึบอืมนี่ นี่ อืม ยังไงยังไง อืม น้ำไหลช้าด้วยท่านผู้ชมนี่ฮะอืมอุ้ย โอ้โหเบลอเลยท่านผู้ชมไปลองดูดิ <laughs> เบลอเบลอ เอาแล้วเอาแล้ว ลองดูซิท่านผู้ชมเป็นไงแวบโอ้โห เข้าไปได้ โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้ท่านผู้ชมโอ้โห มาล่ามีเลขไหมเนี่ย โอ้โห ดูตัวท่านผู้ชมเต็มมือผมมองไม่เห็นเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหใหญ่จัด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ยังไงยังไงโอ้โหเข้าไปได้ท่านผู้ชมเอาไปเดี๋ยวผมปล่อยมันท่านผู้ชมเนี่ยผมเนี่ยไปฮึบ ตูม <laughs> ปล่อยปล่อยปล่อยเอาไม่ได้ฮะ ก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจจั่นนะครับผมผมบอกเลยว่าถ้าลองตรงไหนมันมีตัวเรื่องหมายดีๆผมเนี่ยหรือว่าถ้าลองไม่รู้จักหมายถ่ายมาให้ผมดูแล้วเดี๋ยวผมแนะนำหมายให้นะผมก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม